โอ้โห เจ้าลูกนกเอี้ยงตกรังนะ เขาก็มา วิ่งเล่นอยู่ใน ด้านล่างนะใต้รังว่างั้นเถอะ แต่พอดีมันมี สุนัขมันไล่กัด นะพอพวกนี้มันต้อง พอเจอปุ๊บเนี่ยมันจะไล่กัดเลยนะเล็กก็เลย เก็บเอามาดูแลก่อนนะเดี๋ยวพอ โอกาสดีเดี๋ยวเอาไปคืนแม่เขานะ นี่ฮะเจ้าลูกนกเอี้ยงนะ ที่มันตกรังแล้วก็ เก็บมาให้น้าเล็กช่วยดูแลก่อนเพราะว่า มันมีสุนัขไล่กัดนะเพราะถ้าเราปล่อยไว้ข้างล่างนะแมวกับสุนัขไล่กัดแน่นอนนะก็เลยบอกเอามาเลี้ยงไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะพอเขาสามารถบินได้แล้วเราค่อย ส่งคืนแม่ หรือถ้ามีแม่มารับนะอยู่แถวนี้เนี่ยได้ยินเสียงแบบนี้ถ้ามีแม่มารับ น้าเล็กก็จะส่งคืนให้แม่เขาดูแล นะ แต่ตอนนี้มันมีสุนัขอยู่ ที่มันมาอยู่แถวนี้ พอเห็นนกร่วงแบบนี้ มันจะ ไล่กัดนะ แต่ถ้าอยู่ตามป่าอยู่ตาม สวนที่ไม่มีสุนัขไม่มีแมวเนี่ยนะ ปล่อยมันฮะไม่ต้องไป เก็บเอามานะ เดี๋ยวแม่มันจะคอยดูแลคอย ปกป้องเอง เขายังบินไม่ได้แต่เขายังโดดวิ่งหนีได้วิ่งหลบภัยได้นั่นคือสัญชาตญาณของนกเอี้ยงนะ เนี่ยน้าเล็กก็ ไม่รู้จะให้อาหารอะไรก็ใช้ ข้าวสวยนะบี้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ เอาให้เขานะ อันนี้เราไม่ได้ทรมานสัตว์เราไม่ได้คิดว่าจะพรากเขาเอามาเลี้ยงแต่ว่าช่วยเขาก่อนนะเดี๋ยว น้าเล็กก็จะ ส่งคืนแม่เขา นะเพราะเราไม่อยากเลี้ยงอยู่แล้วพวกนี้มันเป็นภาระสำหรับเรานะและเราก็ไม่รู้ว่าจะดูแลได้ดีเหมือนกับแม่เขาหรือเปล่า นะก็ฝากไว้ด้วยเผื่อใครคิดอยากจะเลี้ยงนกหรือเลี้ยงอะไรเนี่ย ก็ลองดูนะ เนี่ยฮะเนี่ยเขาก็ ยังแบบกลัวเราระแวงนะ เนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูมาชมกันนะเจ้าลูกนกเอี้ยงที่มันตกรังนะ รอแม่มารับ นะ เดี๋ยวเราก็คงปล่อยเข้าไปนะ ก็คงจะหิวแล้วแหละเดี๋ยวนั้นแล้วก็จะป้อน เป็นข้าวนะ เพราะว่าเราคงไปหาอย่างอื่นให้ไม่ได้นะป้อนเป็นข้าวดีกว่า ข้าวสวยเราเนี่ยแหละบี้เล็กๆแล้วก็ส่งให้นะใส่ปากไป อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ